ความดันมึงเหรอ
ฟาริ
จะได้เรียกรถพยาบาลได้
โอ้
นะ
ครับ
อ้าวเรียนเชิญนะครับด้านในนะครับเข้าด้านนอกเข้าสู่ด้านใน
อ่า
ด้านในอย่าเพิ่งออกด้านนอก
ทำไมอ่ะ
อยู่กันยาวๆ
เขาจะไปห้องน้ำทำไงอ่ะ
ห้องน้ำก็
อ่า
แพมเพิร์สเนี่ยเออแม่ถูกต้อง
เฮ้ย อะไรนะ
ถูกต้องแม่
แม่เขาบอกไง
ใส่แพมเพิร์ส
โอ้โห
เออ
แม่เตรียมมาเยอะเหรอ
แบ่งกันนะ
เหรอ
แบ่งกัน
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 โหดูท่าทางเตรียมมาเยอะ
ใช่
เออ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
นะอย่าลืมก่อนจะกลับก็สำรวจตรวจนะครับนะ
ครับ
สำรวจตรวจสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งของมีค่าของท่านด้วย
เออ
นะครับนะ
อย่า อย่าให้ใครล้วงกระเป๋า
หลังเวที
ครับผมของใครของใคร
นะไปเอาได้เลยนะครับยาบ้าอีกสิบเม็ดเจ้าหน้าที่รอพบอยู่ นะ
ใครพี่เอาคุกมาให้เธอแล้ว
เหรอ
เออ
ข้างหลังโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคนะ
บอกเขาหน่อยจะ
อีกที อีกที ไรอันการบัณฑิต
ครับผม